ครัวแม่แก้วสวัสดีค่ะ ทำกินกับแม่แก้วกับเมนูต้มกระดูกหมูไชเท้า วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็จะมี หัวไชเท้า กระดูกหมู เห็ดหอมสด แครอท ผงปรุงรส กุ้งแห้ง ซีอิ๊วขาว สำหรับอัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ ตั้งไฟรอน้ำเดือด ใส่กระดูกหมูลงไป ช้อนฟองออก ใช้เวลาต้มกระดูกหมูประมาณ 1 ชั่วโมง หรือจนกว่ากระดูกหมูจะนิ่มตามต้องการ จากนั้นใส่หัวไชเท้าลงไป ใส่กุ้งแห้งลงไป ตามด้วยแครอท ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส ใส่เห็ดหอมสดลงไป ต้มต่ออีกสักครู่ เมื่อเดือดตามต้องการแล้วปิดไฟยกขึ้นจากเตา เสร็จแล้วค่ะกับเมนูต้มจืดกระดูกหมูไชเท้า และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ทำกินกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ